เขาบอกว่าจะให้ดีต้องกินคู่กับน้ำพริกของเขาด้วย
ก็ยังไม่ได้ถึงกับหยิบน้ำพริกไง มึงรีบร้อนอะไร
มันไม่ต้องหยิบก็คือต้องพูดเลยว่าเนี่ย คือเขาทำรสชาติหนังไก่มาให้มันแบบว่าเคี้ยวเพลินๆแล้วก็รสชาติไม่หนักมากเค็มอ่อนๆกลางๆ
กินเปล่าๆก็ได้
เพื่อที่ว่าจะได้กินคู่อย่างอื่นได้แต่กินเปล่าๆเองก็จะได้กินได้เยอะ
อืม อืม
ถูกไหม
อ่ะมาลองกับน้ำพริกน้ำพริกก็มีสามแบบด้วยกัน
อืม
ประกอบไปด้วยปลาสลิด อกไก่
อกไก่
แซลมอน
แซลมอน
ส่วนตัวผมแล้วนะผมเนี่ยจะถ้าให้เล็งก่อนเลยนะ
อืม
ผมจะไปในทางแบบปลาสลิดก่อน
ทำไมต้องเลือกปลาสลิดก่อน
เพราะผมถูกจริตกับปลาสลิดผมชอบปลาไทย ผมชอบปลาไทย
เก่งเก่งดี
ไม่ไม่ไม่เอานี้ไว้คุณล่ะ
ผมเลือกเอ่ออกไก่
เพราะว่า
เพราะว่าเราอยากรู้ปกติอกไก่มันเป็นสิ่งที่ดูเอามาทำเอ่ออาหารได้อย่างได้ได้ไม่ไม่ไม่หลากหลาย